ไปดูว่าเกาะระยั้งจากเกาะหมากข้ามไปเป็นยังไงไปชมครับ
Why, when you're away, do I miss you? Is it just because I can't kiss you? Is it dishes in the sink or the lack of a wink? Or just because I love my life with you?
สวัสดีครับทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Go Went Go ครับ รายการที่นำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามในประเทศไทยในยามที่พายุเข้าครับ ตอนนี้ครับเรากำลังจะไปที่เกาะระยั้งนะครับ เกาะระยั้งเนี่ยก็คือเป็นเกาะที่อยู่ทางใต้ของเกาะหมาก เป็นเกาะเล็กๆ ซึ่งมันมีระยั้งนอกระยั้งใน แต่ว่าเกาะที่มีรีสอร์ทเนี่ยชื่อเกาะระยั้งนอก ก็คือเป็นแบบมีห้องพักน้อยมากครับ ออกแนวแบบ private island เลยซึ่งวันนี้เราจะไปพักกันไปดูว่าเกาะระยั้งจากเกาะหมากข้ามไปเป็นยังไงไปชมครับ เดี๋ยวเราจะมีเรือมารับนะครับ คือระยั้งเนี่ยไปเที่ยวเฉยๆก็ได้ แต่ว่าคนไปเที่ยวจะเสียค่าขึ้นเกาะ200ถ้าผมได้ฟังมา เกาะอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมนั่นนะฮะ
ครับผม
นี่คือเกาะระยั้ง
ครับ
ระยั้งนอก นี่คือระยั้งใน และอันนี้คือเกาะระยั้งไม่ได้นอน เฮ้ย มาแล้วแบ็คเลเบล
เรือมาแล้ว
นี่คือเรือมาแล้วที่เรือมารับ ส่วนนี้เจ้าแบ็คเจอกันลูก
เจ้าแบ็ค ไปกับเราไหม
พร้อมแล้วครับ เดินทางไม่ไกลครับ ประมาณ3 ชั่วโมง
ไม่ใช่7 นาที
อ๋อเกาะอยู่ตรงนี้เอง
เกาะอยู่ตรงนี้
ครับผมหมายถึง
เกาะอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่ฮะหมายถึงตอนนี้คุณมีตัวต่อเกาะอยู่ตรงหน้า
มา
ไปครับ นะครับและที่นี่คือเกาะระยั้ง อันนี้คือแบบน้ำใสและ private ก็ตรงพื้นเนี่ยมันเป็นแบบว่าพวกเหมือนแบบเศษปะการังที่ถูกซัดมานะครับ แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นหาดทรายนี่นะเดี๋ยวเราจะไปดูที่พักกันนะครับผมให้เราไปดูบ้านดีกว่า เดี๋ยวมานะแดงขาวมาดูกันนะครับ
โอ้โห
นอนสบายอยู่ มีพัดลม มีแอร์ ห้องน้ำครับ โว้ห้องน้ำใหญ่มากเลยห้องน้ำใหญ่คือถ้าเป็นบ้านหลังเล็กเนี่ยจะราคา 3,500 อาหารเช้านะครับจากเกาะหมากแล้วรับส่งจากเกาะหมากนะครับ 3,500 นะครับแล้วก็นอนได้2คนบ้านเราอยู่เนี่ยเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับราคา 6,000 นอนได้4คนแต่จะมีห้องน้ำเดียวเป็นเชื่อมกัน2ฝั่ง
ก็เดี๋ยวไป
กินข้าวเที่ยง
กินข้าว
เสร็จวันนี้ชิลของจริงเราจะเล่นน้ำกันชิลๆนะ
ครับ น้ำนิ่งอยากลงน้ำแล้วจริง
มันแบบ private จริงอันเนี้ยแบบ private แบบเล็กๆนะ
เหมือนเราไม่ได้ลงน้ำมา2 วันแล้วปะ
นั่นน่ะดิ
ต้องสักหน่อยแล้ว
มันต้องเปียกป่ะ
ต้องเปียกวันนี้
เฮ้ยสักเปียกป่ะล่ะ
ครับผม
นี่ครับ อันนี้คือหลังเล็กนะครับ ราคา 3,500 คือบ้านมีอยู่แค่กี่หลังเองนะ4ป่ะเพราะบ้านมีอยู่แค่3หลัง แปลว่าจริงๆแล้วโดยธรรมชาติเนี่ยที่นี่จะรับคนได้ประมาณแค่8คน อ๋อห้องเหมือนกัน
เติมเตียง500 บาท
ห้องน้ำก็จะเล็กกว่าหน่อยนะครับ คือถ้าพูดถึงตัวโรงแรมเนี่ยนะครับ ก็จะดูแบบค่อนข้างมาตรฐาน ไม่ได้แบบว่าเวอร์วังอะไรขนาดนั้น แต่ว่าโดยรวมกับธรรมชาติกับอะไรอย่างเงี้ย สวยวิวสวยมาก ข้างนอกเปิดออกไปดูแบบพูด นี่ก็จะมีร้านอาหารนะครับ ตกเฉลี่ยเนี่ยประมาณจานละ 130 บาท ก็ราคามาตรฐานของเกาะทั่วไป นี่ฮะที่นี่นะครับจะมีรถบ้านแต่ว่าไม่ได้ให้ลูกค้านอนนะครับ แต่ว่าผมว่าเดินไปถ่ายรูปได้ ดูสวยดีเป็นรถบ้านแล้วก็เป็นป่าขึ้นมาสูงเนี่ย โอ้เจ๋งว่ะ
My heart's been ripped wide open. So many mixed emotions.
คือผมว่าที่นี่เขาน่ากำลังสร้างอะไรเพิ่มอยู่เพราะว่าหลังจากที่มันหยุดช่วงไวรัสไป ปกติเราเวลาเราไปโรงแรมเนี่ยเวลาจะเอาเช่าเรือชูชีพหรืออะไรก็แล้วแต่นะจะต้องจ่ายเพิ่มแต่เหมือนของที่นี่เขาใช้ฟรีเลย ก็คือทุกอย่างง่ายๆรวมไปแล้วนะครับแล้วเขาก็มีบาร์อยู่งั้นเดี๋ยวเราไปเอาของมานั่งแถวนี้แล้วเดี๋ยวเล่นน้ำพายเรือ
I'd become if I stop playing goalie on all of my thoughts, yeah. Speaking out straight from my heart, but now I see. But now I see. Oh, I see this love is taking over, breaking through my chest and overflowing. With every single beat, it pulls me closer.
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปพายคายักสำรวจเกาะกันนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยครับเราจะใส่ไอชูรสด้วยนะครับ
ชูชก ไม่ใช่
เพื่อความอร่อย
ชูชีพ
ไป เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันนะครับ ใครอยู่หน้า
คุณอยู่หน้าผมอยู่หลัง
โอเค ไปแล้วนะ ทุกคน ลาก่อน เดี๋ยวไปพายซ้ายเราจะไปสำรวจรอบเกาะระยั้งนอกครับ
ครับ
ไป
My heart's been ripping wide open, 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 wide open.
ขณะนี้นะครับเรากำลังสำรวจรอบเกาะนะครับ เกาะนี้จริงๆมันก็เป็นเกาะส่วนตัวนะเขาก็ทำเป็นเหมือนรีสอร์ทที่พักนะฮะแล้วก็เนี่ยด้านหลังเกาะก็จะมีหินแบบใหญ่มากดูดิ โหสวยเนี่ย
It's enough to show it. Now my whole world's in motion. I feel like Fred, but in my neighborhood, yeah. Call me and I will make sure to set you free. To set you free.
จะบอกทุกคนว่าเกาะมันใหญ่กว่าที่คิดฮะ ตอนแรกยังอ้อมไม่รอบเกาะเลยฮะด้านหลังฮะ ดูดิ โห ใหญ่เนี่ย ผมต้องหยุดถ่ายสักครู่นะครับ เพราะว่าเอาตัวรอดก่อน เอาให้มันชนะก่อนไป
This love is taking over, breaking through my chest and
ไกลมาก อันนี้ผมไม่แนะนำให้ทำนะครับ มันจริงมันมีสิทธิ์อันตรายเหมือนกันนะ แต่มันไกลมากจริง แล้วเวลามาพายอย่างนี้นะครับ เราออกไปกลางทะเลอะ safe ที่สุดนะครับ ใส่ชูชีพเผื่ออุบัติเหตุจริงๆ ก็อย่างน้อยก็มีชูชีพให้เกาะจำหวดเดียว อันนี้คืออยู่มุมขวาของเกาะนะครับ ตอนแรกเราอยู่ด้านหน้าใช่ไหม แล้วเราก็อ้อมเข้าข้างหลัง <coughs> อันนี้ฝั่งขวาของเกาะนะครับ ซึ่งยาวมากไป และนั่นก็คือชายฝั่งเรามาถึงแล้ว <laughs> โอ้
มีพาย จนมาถึงชายเมียงแล้ว
ชายเชียงใหม่ชายฝั่งลองดูครับใครอยากลองก็ลองได้พอน้ำนิ่งแล้วน้ำก็ถือว่าใสนะน้ำที่นี่จะเขียวนะครับมันจะไม่เหมือนฝั่งอันดามันอันดามันจะน้ำฟ้านะครับน้ำฝั่งนี้จะเป็นออกแนวแบบสีเขียวนิดนึงนะไปถึงแล้ว เรากลับมาอย่างปลอดภัยนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับจะมาทำอย่างนี้
อย่าหา
ใครว่างๆก็ไม่ต้องทำนะครับมันไม่มีประโยชน์อะไร ไปดำน้ำดูดำน้ำตื้นใกล้เกาะกันว่ามีอะไรให้ดูหรือไม่ไปติดตามชม
Why, when you're away, do I miss you? Is it just because I can't kiss you? Is it dishes in the sink or the lack of a wink? Or just because I love my life with you? I ran with you through our high school halls. You're the prettiest girl there ever was. Annie, darling, you're so sweet, and I'm so glad we had the chance to meet you. Caught my eye and you held my stare. I haven't broken.
จากเล่นน้ำเสร็จนะครับ ก็มานอนง่อยอยู่ตรงนี้อยากให้ดูครับบรรยากาศดูดิ โอ้โหตอนนี้จริงๆแค่ประมาณบ่ายสามครึ่งเอ้ยกำลังจะ4
แบบ
โมงนะครับคือผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่าบนเกาะเนี้ยจะมีหมาอยู่3ตัวนะครับชื่อไอ้แดงไอ้ขาวไอ้รอดจริงๆแล้วเกาะนี้เขาเลี้ยงแค่2ตัวคือไอ้แดงกับไอ้ขาวที่เข้ามาเล่นกับเราไอ้รอดว่ายน้ำมาจากที่อื่น
ว่ายน้ำมาจากเกาะขาม
แต่เกาะขามไกลมากเลยนะ
ใช่
เขารู้ได้ไงมาจากเกาะขามวะ
ไม่รู้
ว่านี่เรื่องแต่งไม่รู้
มาจากเกาะอื่น
อ้าว แต่ว่ายน้ำมาแต่บอกถ้าบอกเกาะขามเนี่ยเกาะขามคือฝั่งตรงข้ามตรงนู้นอีกทีหนึ่งนะหรือมีคนเคยเห็นมันที่เกาะขามแล้วก็เป็นไปได้ก็คือมันว่ายน้ำมาเกาะขามแล้วมันเป็นหมาที่แบบกลัวคนอ่ะมันจะไม่เข้ามาหาคนแล้วก็ถ้าหันหลังให้มันอ่ะมันจะรอบกัด
แน่นอน มันจะรอบกัดก็คือมันชื่อรอด
มันรอดมาได้นะครับ พักผ่อนครับนี่คือ private island ที่เรามาเพื่อพักผ่อนของจริงนอน
นอนโง่ๆ
ครับตอนนี้ประมาณจะ5 โมงแล้วนะครับพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วฮะดูวิว เห็นนะ5 โมงเย็นนะครับเราจะไปดูตรงสะพานกันด้านหลังที่พักนะฮะข้างๆมันจะมีทาง เหมือนเป็นเนินขึ้นมาโอ้เพราะว่าพระอาทิตย์มันตกข้างหลังตรงนี้เป็นสะพานเล็กๆเดี๋ยวจะมาถ่าย โอ้ วิวสวย ตอนนี้มันกำลังจะเป็น magic moment นะครับเพราะพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ววันนี้มันดีเกินไปมันก็เลยไม่ค่อยชินเท่าไหร่อย่างมันดูง่ายดายเหลือเกิน
I got this feeling I can't describe. There's magic in the air. The world is
จบแล้วครับ ช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะครับเป็น
ครับ
magic moment นะ กินข้าวดีกว่านะ บนเกาะนะครับ ก็มีร้านเดียวก็คือของโรงแรมนี่แหละนะครับถ้าใครมานอนก็ไม่มีตัวเลือกอื่นนะครับ ก็นอกจากกินอันนี้นี่แหละ
ซื้อขนมมาได้
ซื้อมาได้ซื้อมาได้ เตรียมเสบียงมาจริงๆแต่ว่าเราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
เตรียมเขาบอกแล้ว ใช่
มาแต่ตัวแล้วก็หัวใจ กินข้าวกัน เดี๋ยวเรากินข้าวนะครับ ก็ราคากับข้าวที่เนี่ยจะตกถ้าเป็นกับข้าวนะ 150ถึง200นะครับต่อจาน
ครับ
เป็นราคาเกาะอะเข้าใจได้ ก็เดี๋ยวเรากินข้าวกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะนอน แล้วพรุ่งนี้เช้าจะตื่นมากินข้าวเช้า แต่มัน feel good มากนะวันนี้มันเป็นเกาะที่แบบมันก็ private จริงอะหรือว่า private เพราะไม่มีใครมาก็ไม่รู้ ทุกคนรู้เปล่าว่าคนนอกก็มาได้นะ แต่ว่าเสียค่าขึ้น 200
200 บาท
ไม่รวมค่าเรือ ถ้าคนนอกจะเข้ามานะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่นอนที่นี่เลยเนี่ยเขาก็จะอุปกรณ์ทุกอย่างก็ฟรีหมด พักผ่อนจริงอะชิลมากวันนี้ แล้วสวยจริงผมมองว่ามันสวยมากเพราะมันมองไปเห็นเกาะหมากเห็นเกาะระยั้งใน
ผม แล้วก็ที่สำคัญวิวพระอาทิตย์ตกดินก็ไม่ธรรมดา
สวยมาก ถึงก็ต้องกล่าวคำว่าวิวสวย สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเช้าวันใหม่อันแสนสดใส อากาศดีมาก ดูดิคุณ แบบลมดีมากเลยครับ เริ่มหนาวแล้วเหมือนกัน แสงแดดยามเช้าที่นี่แบบโอเคมากเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเราผ่านมรสุมร้ายๆมาทั้งปีนะครับ เลยถึงช่วงเวลาดีๆที่พระเจ้าต้องตอบแทนให้เราบ้าง เดี๋ยวรอกินข้าวเช้านะครับ breakfast เดี๋ยวมาดูหน้าตา breakfast กันว่าในราคานี้ breakfast ได้อะไร อาหารเช้านะครับ ก็เป็น หมา
เฮ้ยไม่ใช่พี่
<laughs> หมาจากไหนข้าวต้มนะครับ
มีข้าวต้มมีกาแฟโอวัลตินเลือกได้
ใช่ ครับ
ก็ชงเองบริการตัวเอง
ใช่
ครับ
แล้วก็ขนมปังปิ้ง
ก็เป็นอาหารเช้าที่บรรยากาศดีมาก นั่งกินท่ามกลางทะเลแดดอ่อนๆ บวกกับอาการคัดจมูก
No, ain't no place I'd rather be instead.
โอเคครับ เดี๋ยวเรากำลังจะออกจากเกาะระยั้งแล้วนะครับ ผมก็แนะนำนะ ถ้าใครมาเที่ยวนะครับ อยากให้มาเกาะหมากแบบสัก 2 คืน แล้วมาต่อเกาะระยั้งอีกสัก 1 คืนก็ได้ หรือใครชอบเกาะระยั้งแบบความ p r i v a t เนี่ยก็มาเกาะระยั้ง 2 คืนเลยก็ได้ ที่พักนะครับ 3,500 พักได้ 2 คนนะ รวมอาหารเช้ารวมกิจกรรมทุกอย่างแล้วนะครับ รวมค่าเรือไปรับไปส่ง หรือคุณอยากได้ห้องแบบที่ผมนอนนะครับ ห้องนี้6,000 นอนได้ 4 คน แต่ถ้ามานอนเพิ่มคนละเท่าไหร่นะ
500 บาท
500 บาทเท่านั้น โอ้ยดูคุ้มดี
อาหารเช้าเติมได้นะครับให้เป็นข้าวต้ม
นะครับเติม แล้วก็มีรถบ้านด้วยใช่มานอนรถบ้านก็ได้สวยมากครับเกาะระยั้งชิลพายคายักอะไรนู่นนั่นนี่มาเที่ยวกันนะครับใครมาเกาะหมากก็อย่าลืมเกาะระยั้งนะจ๊ะส่วนเกาะหมากเรากลับไปแก้มือแน่นอนเพราะว่ามันเละเทะตุ้มเป๊ะ <laughs> โอเคครับเราจะไปต่อแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe ครับแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยครับ
ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ